ต้นรายการลูก เอาเฉพาะคนที่ขอลูกอีกคนก็ไม่รอเรียกรอบต่อไป อ่านะครับต่อไปเตรียมกระดาษเสร็จแล้วให้กับกระดาษด้านหลังอย่างนี้เลยนะลูกนะกับกระดาษด้านหลังอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะได้วาดอีกหนึ่งภาพนะครับ นะครับต่อไปจะเป็นภาพคนจูงน้องหมานะครับ อ่ะของหนูก็ไปลูกอ่ะ โมมี่อยู่ป่ะลูกโมมี่อยู่ไหม อ๋อโมมี่ต้องขึ้นไปเรียน แล้วลูก อ๋อ อ่ะตอนนี้ดูนะลูกนะ ตอนนี้ดูนะครับตอนนี้ดูภาพต่อไปนะครับเป็นภาพการ์ตูนนะครับ อันนี้จะเขียนเต็มแผ่นหน่อยได้ไหมลูกนะเขียนเป็นแผ่นใหญ่หน่อยเดี๋ยวคุณครูนิทัศน์ปรับกล้องแป๊บเดียวลูก นะครับเดี๋ยวคุณครูนิทัศน์ปรับกล้องแป๊บเดียวนะลูกนะ เดี๋ยวนะครับดับนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขยับ ตกลงแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเริ่มเลยนะครับ พร้อมยังลูกพร้อมยัง เอาเลยนะครับเริ่มจากขึ้นแผ่นใหญ่เลยลูกนะอันนี้กระดาษ เอ สี่ เต็มแผ่นแนวนอนนะครับ เริ่มจากการขึ้นตัวคนก่อนลูก อันนี้หัวเขานะครับ เนี่ยลักษณะลายเส้นง่ายๆลูกเห็นไหมครับ ใบหู เห็นไหมลูก เนี่ยหัวคนก็ไม่กลมเห็นไหมลูก ใช่ไหมครับ ดูทรงผมเขานะครับ เห็นไหมลูกทรงผมเขาก็เป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยลักษณะง่ายๆเห็นไหมลูก เป็นเส้นอิสระเห็นไหมลูก เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยนะลูกนะเท่ากับครูนิทัศน์เห็นไหมลูกไม่ใช่เขียนตัวเล็กนิดเดียวแล้วมันจะระบายสีลำบาก อ่าตอนนี้ดูนะครับ เสื้อ เห็นไหมลูกเสื้อลำตัวเขาเห็นไหมลูกก็มาจากรูปทรงกระบอกใช่ไหมลูก อันนี้คือเราเราเดี๋ยวเราจะได้กำหนดแสงเงาได้ว่าจะให้แสงเงามันลักษณะยังไงนะครับ ขานะครับขา ดูขาเขานะครับ เห็นไหมลูก ฮะ อ้าวก็เขากำลังดึงน้องหมาอยู่อะลูกเดี๋ยวค่อยดูเป็นลักษณะท่าทาง อ่าดูต่อนะครับ เห็นไหมลูกเท้าเขาก็จะหันมาด้านนี้เห็นไหมลูกเห็นไหมครับ คราวนี้ลูกดูนะครับมือแขนนะครับแขน เห็นไหมลูก เห็นแขนเขาไหมลูก แขนเสื้อเห็นไหมลูก อันนี้ มีเอี้ยมติดไว้หน่อยลูกเดี๋ยวกางเกงหลุด เห็นไหมลูก อ่ะมือดูนะลูกนะ มือเห็นไหมลูกเห็นเป็นรูปทรงนี้เห็นไหมลูกเส้นนี้ไม่เอาเอาออกลูก เห็นไหมลูก เห็นไหมครับมือ อ่ะใส่สายเอียบตรงนี้อีกหน่อยลูก เห็นไหมครับ แบบน้องหมาดื้อลูกนะ อ่ะตอนนี้ดูลูกแขนอีกข้างหนึ่งลูก เขียนเร็วไปไหมลูก อ่าตอนนี้ดูมือนะลูกนะ เห็นไหมลูกทีนี้เข้าใจยังลูกว่า ทำไมเขาต้องยืนตัวบิดแบบนี้เพราะอะไรเขาดึงอะลูกดึงน้องหมาเข้าใจยังลูก ไม่ใช่ตัวแข็งทื่อเลยมันก็ไม่มีลักษณะลีลาของ ตัวการ์ตูนว่าเป็นลักษณะยังไงใช่ไหมลูก อ่าตอนนี้ดูน้องหมาลูกเอาใส่ลูกตาเขาก่อนดีกว่านะ เริ่มจากจมูกลูกจมูก ลูกตา ปาก จมูกเขาเหมือนน้องหมาเลยลูกนะ <laughs> ตาตีไม่เอา อ่า เห็นไหมลูก ตาก็ต้องหันมองมาด้านนี้ไม่ใช่หันมาชนกันอย่างนี้ใช่ไหมลูกก็ต้องหันมามองด้านนี้ เสร็จยังลูก คราวนี้ดูนะลูกนะน้องหมาเราจะกะตัวของน้องหมา น้องหมาจะอยู่ประมาณแค่นี้ลูก ขีดเส้นล่างไว้ก่อนลูก เห็นไหมลูกเราต้องขีดเส้นล่างถามว่าขีดเส้นล่างไว้เลยลูกจะได้กะระยะตัวน้องหมาได้ถูกเช่นพื้นตรงนี้คือขาน้องหมา เราก็กะขาน้องหมาขึ้นมาเข้านี้เลยลูกดูดีนะครับ หัวน้องหมาเห็นไหมลูก ใบหู เห็นไหมลูกใบหูง่ายๆ จมูกไม่อยู่กึ่งกลางลูกหันมาด้านนี้ เหมือนหมูไหมลูกเหมือนหมูไหม ไม่ทันใช่ไหมลูก อ่าตรงนี้ ได้หน้าน้องหมาละเห็นไหมลูก ง่ายๆ ขานี่ขาน้องหมานะลูกนะ เห็นไหมลูกเห็นขาน้องหมาไหมลูก อ่ะลำตัว ขาน้องหมาลูก เห็นไหมลูก พันนี้ทำลูกชิ้นได้กี่ไม้อะลูก <laughs> นั่งสารน้องหมานะลูกนะ หนูคิดว่าทำลูกชิ้นได้กี่ไม้ลูก
วันก็หลายไม้
หนูทานคนเดียวนะครูทัศน์ไม่เอานะ
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวน้องหมามาต่อว่าเอา อ้าวคราวนี้ดูลูก เขียนเชือกมาลูก เห็นไหมลูก ทันไหม เดี๋ยวไปเหมารถตู้ กรุงเทพหัวหินตามทันไหมลูก อ่ะครูทัศน์จะหยุดแค่นี้ก่อน สงสารเด็กๆไปทางบ่นกันใหญ่เลยโอ้ยจะรีบเขียนไปไหนตามไม่ทัน การที่ให้เขียนตัวใหญ่เพราะอะไรลูกเดี๋ยวเวลาตอนเราลงสีเนี่ยสำคัญเข้าใจไหมลูก เสร็จยังลูก อ่ะใครเสร็จแล้วบอกนะครับอ่ะต่อไปนะลูก ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์จะไม่มาถึงตรงนี้นะลูกนะป้ายรถเมล์จะอยู่แค่นี้เอง เห็นป้ายรถเมล์ไหมลูก เห็นไหมลูก ไม่ต้องใช้บรรทัดขีดนะลูกนะ ใช้เส้นดินสอเนี่ยลูกกะระยะเอา มองเห็นไหมลูก ก็เป็นเครื่องหมายห้าม คือห้ามมาฉี่ตรงนี้ นะน้องหมาชอบไปฉี่ เดี๋ยวเราจะต้องมีเงาตกลงมาอย่างนี้เข้าใจไหมลูกนี่คือเงาที่จะตกลงมา เงาก็จะมาอย่างนี้ลูก ก็จะเข้ม อ่ะตอนนี้ดูลูก เห็นไหมลูกนี่คือเส้นเส้นอะไรลูกเส้นตรงนี้คือเส้นเพิ่ม ขอบผนังตึกใช่ไหมลูก อันนี้ก็จะเป็น เป็นร้านค้ากันแล้วกันดีไหมลูก อ่ะอันนี้เป็นหลังคา ตรงนี้ก็จะเป็นตึกเข้าใจไหมลูก นี่เป็นหลังคาลูก เห็นไหมลูกเส้นก็จะเฉียงมา ร้านค้าก็ปิดละ เพราะว่าไปเที่ยวตรุษจีนกันหมด ใช่ไหมลูก ร้านค้าก็หยุดกันระเบิดเถิดเทิง ทีนี้ถ้าเราจะเขียนว่าตรงนี้เป็นกระจกก็ได้ลูก ทำเป็นกระจกหน้าร้าน แล้วก็ใส่เดี๋ยวเราค่อยๆใส่เป็นเส้นอย่างนี้ลูกเป็นแสงตกลงมา เดี๋ยวครูทัศน์ก็จะลงสีแล้วนะลูกนะตอนนี้ แสงจากธรรมชาติ มาจากด้านนี้ด้านนี้จะโดนแสงแต่ด้านนี้ไม่โดนเพราะว่าเขายืนเอี้ยวตัวใช่ไหมลูกนี้จะไม่โดนตัวเขาหมดแสงก็จะมาแค่นี้เองลูกเดี๋ยวคุณครูทัศน์จะกำหนดแสงให้ดูนะ สมมติแสงทอดมาจากด้านนี้ จากหลังคา เห็นไหมลูกเห็นเส้นนี้ไหมลูก เนี่ย แสงก็จะลงมาแค่นี้อันนี้ก็คือส่วน ส่วนนี้ของน้องหมา นี่คือเงา นะครับแสงก็จะตกมาตรงนี้นิดเดียวเองลูก แสงจากป้าย นะครับ เห็นเส้นนี้ไหมลูกเห็นเส้นที่คุณทิทัศน์ขีดไหมลูกเห็นไหมครับนี่คือตัวนี้ที่เราจะต้องใส่อีกสีหนึ่งที่ตัวคนตรงนี้ก็ต้องอีกสีหนึ่งแต่ตรงนี้สีจะสว่าง อ่ะตอนนี้ดูลูก คุณครูทัศน์ก็จะเริ่มจากสีเหลืองก่อน นะครับ คือระบายให้ดูก่อนว่าเออตรงนี้สีต้องสว่างนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมสีอื่นลงไปลูก